จะเอามาผูกกับธรรมะอยู่นิดนึงนะครับ ในส่วนของความไม่แน่ความไม่เที่ยงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยเมื่อวานเจออยู่พอดีมันจะมีอยู่มุมหนึ่งที่มันมี ต้นไม้เล็กๆอยู่อันหนึ่งกับต้นไม้ใหญ่ๆอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ตรงนี้ก็คือพยายามจะสื่อให้เห็นว่า สิ่งมีชีวิตหรืออะไรก็ตามอะไรเนี่ยมันจะค่อยๆมีการเกิดขึ้นมาจนกระทั่งมันโตขึ้นมานะฮะอยู่คู่กันอย่างนี้ จากความว่างเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ และอันนี้อะไรครับ
ส่วนอันนี้ที่เดินไปเมื่อวานจริงๆไม่ได้ตั้งใจ จะถ่ายแต่ว่าพอดี เดินไปแล้วได้ไอเดียปิ๊งขึ้นมานิดนึงก็ หลายๆประเด็นนะเพราะยังไม่แน่ใจเหมือนว่าเดินออกไปเราจะเจอ subject อะไรที่มันจะ โดนหรือมันโยงกันนะครับ แต่ว่าก็ พยายามจะมองคือจริง
นะครับในประเด็นก็คือเรื่องเนื้อเรื่องกับเรื่องภาพเดี๋ยวต้องบอกเลยว่าภาพเป็นส่วนสำคัญมากนิตยสารสารคดีจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีภาพนะครับเพราะเราตกกันแล้วว่า เรื่องภาพเนี่ยก็คือเหมือนพยานในเนื้อเรื่องของเราเวลาเรานำเสนอก่อนหน้านั้นนะมันมีสารคดีเกิดขึ้นเยอะแยะแต่เป็นแนวการเขียนเรื่องทางนั้น
มันก็เกิดการปฏิสัมพันธ์ระหว่างเรากับสิ่งที่ถ่าย อยู่ตลอดเวลานะครับ อันนี้คือการถ่ายสารคดีก็คือ เราต้องพยายามสร้างความสัมพันธ์กับสิ่งที่เราถ่าย อยู่ด้วยนะฮะงั้นตรงนี้มันเราถึงจะดึงอะไรบางอย่างออกมาได้ อันนี้แต่ในตัวเทคนิคเนี้ยเดี๋ยวพี่เชิญพี่สกล นะฮะผมคิดว่าตรงสำคัญก็คือตรงนี้แหละ เรากระบวนการเรียนรู้เราสังเกตไหม เราได้เริ่มสังเกตต่างๆไหม สังเกตและคิดไหม นะฮะเมื่อวานก็พยายามฝังเม็ดความคิดเข้าไปเรื่องกรีนของเราว่าเอ๊ะ เราเห็นอะไรต่างๆ ซึ่งหลายคนก็รับเข้าไปค่อนข้างดีนะครับ ของใคร
เขาทำอยู่ พอเรารู้ตรงนี้มันเป็นข้อมูลพอเราได้ข้อมูลตรงนี้ว่าเราที่เชื่อ
แต่ว่าในสิ่งที่ต้องให้เขาทำต้องยังเป็นตัวเขาอยู่
ยังเป็นตัวเขาอยู่ เป็นตัวเขาอยู่เพียงแต่ว่าเราอาจจะยังไม่รู้ ไม่เห็น
อ่า
อ่าขณะที่
ตอนนี้ตอนนี้เขาทำเราไม่อยู่ แต่ว่า
สิบแล้วนะครับสิบแล้วเหลืออีกสองดวง อ่าสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดแล้วหายไปไหนดวงหนึ่ง เราอาจจะ
คือว่าเวลา เรา present ออกมาครับ พอมันเป็นเป็นรูปถ่ายเนี่ย อันแรกที่ ผมอยากตั้งข้อสังเกตคือว่าสมมติเราเดินดูรูปเนี่ยโดยที่ ไม่เห็นชื่อเรื่อง เราเข้าใจไหม นะครับคือเท่าที่สังเกตคือว่าพอดูแล้วเนี่ย จะไม่ค่อยเข้าใจเป็นส่วนใหญ่ นะครับแต่ว่าพอเราไปอ่านชื่อเรื่องปุ๊บมันจะขยายมาอีกหน่อย เพราะว่ามันจะเป็นตัวเหมือน concept ว่ากำลังเล่าอะไร นะฮะแต่ว่าพอถึงที่สุดแล้วมันก็ไปจบอยู่ตรงที่ว่าแต่ละรูปเนี่ย มันไม่สามารถทำงาน จบในตัวได้ นะ ซึ่งอันนี้มันก็เป็นจะเห็นว่ามันเป็นมาเป็น step นะครับ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยในวิธีการของการนำเสนอในลักษณะของ สี่รูปเนี่ยอย่างน้อยเออเป็นอย่างมากเนี่ย ผมก็รอดูอยู่ว่าใครจะกล้าเอาใบเดียวหรือเปล่าหรือสองใบ หรือสามใบอะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมฮะคือส่วนใหญ่พวกเราก็จะมามีอยู่สี่ช่องใส่ให้เต็ม นะซึ่ง มันมีทั้งข้อดีข้อเสียคือบางมันมีหลาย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 ประเด็นหลายประเด็นอาจสองใบจบเลยก็ได้นะครับแล้วก็เผลอๆใบเดียวเอาอยู่ก็มีเพราะว่าคุณเล่าเรื่องประเด็นเดียว นะแต่ที่เหลือมันเป็นประเด็นซ้ำ พอมันซ้ำๆมันก็มันเหมือนวิธีเล่าเรื่องซ้ำความไปเรื่อยอะแล้ว พูดเรื่องเดิมใช่ไหมฮะไอ้ความน่าสนใจที่แทนที่มันจะมีอะไรโผล่ขึ้นมาอันเดียวมันก็หายไป นะครับอันนี้อันนี้เท่าที่เห็น คุณจำไม่รู้คิดยังไง
ก็เห็นด้วยครับก็คือ คล้ายๆกันตรงนั้นก็คืออยู่ที่ว่าเพราะว่าโจทย์ของเราเนี่ยเราบอกไม่เกินสี่รูปแต่จริงๆ ใช้เท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมแล้วก็ พอแต่ทั้งนี้ถ้าเราพอจะใช้สี่รูป ก็แปลว่ามันต้องมี ใช้สี่รูปเนี้ย ผสมกันได้พอดีพอดี แต่ ในถ้าที่ถ้าที่อันที่ผสมมาเนี่ยบางบางอันเดี๋ยวก็เดี๋ยวลงรายละเอียดเนาะมันก็จะเป็นการซ้ำความ พอซ้ำความปุ๊บเป็นปัญหาละในการ present ในการใช้พลังมันก็จะถูกลดทอน นะครับจริงๆตอนตอนนำเสนองานนี้ก็จะเป็นอย่างที่ว่าจะเป็นอีกขั้นตอนหนึ่ง หลังจากที่เรามีความคิดใช้ความคิดสังเกตจับ งานถ่ายออกมาถ่ายทอดปุ๊บเราจะมาถ่ายทอดเป็นความคิดของเราออกมาเนี่ย บางทีก็รูปเดียวอาจจะจบเลยก็ได้
คิดอะไรไว้นะพอมัน มันมีอาการแบบเออ แปลกดีนะที่อันนี้ก็ติดนิดนึงว่ามันอาจจะมืด
อ่า
ดีเทลมันหายนะฮะแล้วก็ข้ออ่อนของ ของรูปขนาดเล็กเนี่ย อันหนึ่งก็คือรายละเอียดเล็กๆน่ะมันจะหายไป นะครับ ผมเอาเอารวมๆนะไม่จี้แต่ละคนนะฮะ สังเกตไหมครับว่ารูปทั้งหมดเนี่ย ไม่เกือบไม่มี eye contact เลย มีอยู่อันเดียวและเป็นหมา นะครับเป็นรูปนี้ นะผมอยากให้ดูรูปใหญ่
ของ
อะไร นะครับรูปนี้ คือทั้งโครงสีทั้งองค์ประกอบทั้งคือ eye contact มันแรงมาก เนี่ยที่คนอื่นเนี่ยผม กลัวกลัวสายตายังไงไม่รู้อะคือไม่มีรูปไหนที่ปะทะกับคนดูเลย นะซึ่งพอรูปนี้ขึ้นมาเนี่ยโอ้โห แรงอะคือถ้าผมให้คะแนนผมให้รูปนี้ถ้าตัดสินนะถ้าต้องมาตัดสินนะครับแต่ไม่ได้แปลว่าคนอื่นไม่ใช่เรื่องแต่ว่าในประเด็นของ eye contact นะครับ อันนี้ อีกอันหนึ่ง รูป พี่ยามกับหมาเนี่ย นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูรายละเอียดของมัน พี่ยามกับหมาเนี่ย ถ้าคุณยามเนี่ยไม่มองหมานี่จบเลยนะ
อืม
นะครับอันเนี้ยมันคือถ้าคุณคุณตีเส้นอ่ะ มันจะมีเส้นทะแยงหมดเลยปื๊ดแล้วถ้าหมามองคุณยามอีกหน่อยจะสวยกว่านี้ นะฮะแต่ว่าจริงๆแค่นี้มันก็เอาอยู่แล้ว นะแล้วก็อันสำหรับอันนี้ผมผมรู้สึกว่าอันนี้ก็ เป็นการซ้ำความเยอะอย่างแมวคือประเด็นมันก็จะแบบเริ่ม ซ้ำ
เหมือนเหมือนกัน
อ่าอ่าก็เอาสักอันหนึ่งนะเดี๋ยวนกเนี่ยก็อย่าไปเสียดายสีมันถ้าคุณจะมาทางขาวดำก็ไปขาวดำเลย นะฮะเพราะว่าเราเองกำลังทำหนังสือนกที่บอกว่านกนี้ต้องมีสีนี้ปากสีแดงเนาะแต่ว่าพอคุณเอา present ทั้งหมดปุ๊บ บนบน plate เนี่ยไอ้นี่เขาโดดมาอันเดียวเลยแล้วก็โดดมาแบบ ไม่มีคนด้วย ใช่ไหมฮะมันก็เลยพา คะแนนรวมๆเขา drop ลงไปนิดหนึ่ง
อ่า
นะฮะมันเหมือนกับว่า ก็ต้องใจแข็งๆอ่ะทั้งหมดไอ้ที่ไม่ดีเอาตัดทิ้งเลยนะฮะ อื่นๆนะอันนี้ พอมาถึงอันนี้ผมก็วิจารณ์นิดหนึ่ง เนาะเรื่องสิ่งก่อสร้างอย่างที่ว่า คุณจะไปทำป้อมเขาล้มขนาดนั้น <laughs> นะก็อาจต้อง ดึงกลับมาหน่อยหนึ่งนะฮะแต่ว่าโดยรวมอันนี้ concept ชัดเจน นะมันเล่าเล่าได้ชัดเจนมากนะครับ มาถึงอันนี้ อันนี้ก็เกือบจะไปแบบ pattern อยู่แล้วอะเออนะซึ่ง หรือในขณะเดียวกันเนี่ยผมก็มองรูปนี้นะ พอคุณเป็นรูปใหญ่เนี่ยคุณจะเห็น detail ที่มันอยู่ข้างหลัง นะฮะแล้ว อันนี้มันมีอาการมันมีเสียงเหมือนพระคุยจริงๆนะซึ่ง เออแล้วก็เสียดายว่าเอ๊ะ ถ้า อ่ามีเวลามากกว่านี้หรือว่ามีประเด็นที่ครบกว่านี้มันมันอาจจะ เปลี่ยนเรื่องเลยนะอันนี้หรือว่าเนี่ยอย่างคุณเล่นเนี่ย pattern อย่างเดียวเลย ใช่ไหมฮะเจาะเข้าไป มีอันนี้มีอีกแผงหนึ่งมีสมุนไพรอีกแผงหนึ่งมีประหลัดขิก อ่าประหลัดนะมีท่านประหลัดมาด้วยมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเห็น ซึ่งมันเป็นพอคุณนำเสนออยู่ใน ใน ในฟอร์มฟอร์มหนึ่งเนี่ยความสนุกมันจะเกิดนะซึ่งอันนี้ประเด็นมันโอเคแต่ว่าพอรูปมันมีหลายลักษณะแล้วก็มันมันก็มีอาการแบบ เหมือน เวียนหัวนิดนึงหมุนไปหมุนมานะฮะผมผมจะเน้นค่อนข้างจะเน้นวิธีการที่บอกว่าถ้าคุณเล่าอะไรอย่างหนึ่ง ผมว่ารูปเนี้ยคุณโบใบเดียวอยู่เลยนะ คือทั้งเรื่ององค์ประกอบเรื่องสีมัน นะฮะในขณะที่ครับ คือ compose อะไรมันแบบเป๊ะเลย แล้วแสงก็สวย texture ก็สวยขณะที่ตัวเห็ดที่เป็นต้นเรื่องเนี่ย ตัวเห็ดเองเนี่ยนะฮะ คือดูแล้วผมนึกไม่ออกว่ามันเป็นอะไรอ่ะคือมัน ตอนแรกนึกเหมือนเหมือนไส้อั่ว <laughs> คือคือโทษทีคือมันคือความความที่มันขาวแล้วมันเราเราเดาไม่ออกนะฮะคือผมนึกว่ารากไม้นะตอนแรก นึกออกใช่ไหมฮะแล้วก็มันมีคนอื่นที่เดินเห็นแต่ขาคนอื่นวูบไหวแล้วแก นั่งนิ่งๆอยู่คนเดียว วิธีเล่าเรื่องมันจะเปลี่ยน นะฮะอันนี้อันนี้มันก็เลยดูเหมือนกับว่า เออแกไปนั่งอยู่เฉยๆแล้วก็ไอ้ปฏิสัมพันธ์รอบๆเนี่ยมันมันไม่ส่งส่งว่ามีเรื่องอะไรเข้ามานะครับซึ่งไอ้นี้มันเป็น เรื่องเรื่องการเล่าเล่าเรื่องนะฮะหรือว่าแม้แต่นกที่ไปเกาะสายไฟอย่างเงี้ยใช่ไหมสมมติคุณ มีวิธีเปลี่ยนมุมไปถ่ายอย่างเป็นมุมอื่นไหม ใช่ไหมฮะเห็นว่าคนมันอยู่ใต้ต้นไม้หมดเลยแต่นกมันเกาะตากแดดอยู่อะไรอย่างเงี้ย เออมันมันจะบอกมูดอย่างนี้แล้วก็อันหนึ่งที่ ผมชมก็คือกล้าเล่าเรื่องเดียว จบเลย เนาะคือสลัดอ่ะแล้วก็เนี่ยมันมาอย่างเงี้ยมันสภาพอย่างเงี้ยจบเร็ว นะบรรทัดเดียว ฟังจบเลย อันนี้ นะครับอันนี้อันนี้ก็วิจารณ์ไปแล้วเนาะ มา นี่มาถึงอันนี้อันนี้ก็ ผมรู้สึกว่า ถ้าคุณจะเล่นกับแสงนะ มันเป็นเสน่ห์นะแต่ว่า พอมาถึงจังหวะอย่างเงี้ยสมมติเราตัดสองอันนี้ออกนะ เป็นเรื่องของแสงเรื่องเรื่องแสงที่มันไปแบบ กวนตาคุณหรือมันให้อารมณ์ยังไงไปสักทางหนึ่งนะ ผมว่ามันอาจจะไปแรงกว่านี้นะฮะ นะที่อันนี้วิธีมันเหมือนกับคุณก็จะเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้เยอะอะนะใช่ไหมฮะ ก็อาจต้องตัดสินใจว่าจะเล่าเรื่องแสงที่มันมันมีในเมืองแหละแล้วมีอันนี้อันหนึ่งมีต้น ต้นไม้ใหญ่อันหนึ่งอีกอันหนึ่งเป็นต้นไม้แบบแห้งตายเนี่ยมันก็เป็นวิธีเล่าเรื่องแบบตรงมาเรื่องเป๊ะ แล้วคนดูก็ ไม่ต้องให้เรามานั่งอธิบายว่าอะไร นั้น ผมว่าวิธีการที่จะ วัดว่าเราเล่าเรื่องด้วยภาพเนี่ยรู้เรื่องแบบถ่ายปุ๊บเอาให้คนอื่นดู เพราะว่าตอนเราถ่ายเราคิดเยอะมากเลยกว่าจะกดมาใบหนึ่งเนี่ยถูกไหมครับแต่ว่าคนอื่น ไม่รู้เรื่อง เพราะว่า ไอ้ข้อมูลที่บอกอะฮะที่บอกเมื่อวานแบบคนมันมีข้อมูลอะไรบางอย่างถ้าคุณเอาคุณไม่สามารถเปิดข้อมูลพวกนั้นออกมาพอเข้ามาใช่ ว่าในบริษัทนะเพราะว่าคุณอยู่ไม่ถึงหรอกเจ็ดปีงั้นขอเอาสักทีหนึ่งนะก็คือระดมทุกคน
แต่ค่ายสารคดีเราก็พยายาม ต่อสู้ไม่ไม่ไปทางนั้น
ที่นิ้วไม่ด้วน
ไปทางนั้นเยอะ
ตอนนี้ เห็นแล้วแบบ เอาไปจุดขาวแต้มไว้อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีสิทธิ์เกิดขึ้นจริงได้ก็พยายามต้องให้เห็นแววตามันก็เป็นเซตอันนี้มันคือ
จากประสบการณ์ที่เคยถ่ายภาพมาผมใช้ธรรมชาติครับอย่างเทคนิคบางอย่างหรือว่าประสบการณ์บางอย่างที่เราเรียนข้างนอกให้ได้หรือหาข้างนอกให้ได้
จัดขึ้นมาเพื่อถ่าย เพื่อไปลงไม่ใช่ ในบริษัทนะเพราะว่าคุณอยู่ไม่ถึงหรอกเจ็ดปีงั้นขอเอาสักทีหนึ่งนะก็คือระดมทุกคน ที่นิ้วไม่ด้วน ถ่าย แล้วก็ คือเราวางแผนเหมือนตีเมืองกันเลย คือเอาแผนที่ประเทศไทยมากางแล้วก็บอกว่าเส้นมันจะวิ่งผ่านตรงนี้ทำการบ้านขนาดที่บอกว่ามันจะผ่านตรงนี้กี่โมงกี่โมงกี่โมงนะฮะแล้วก็ ใครมีเครื่องมืออะไรจะถ่ายอะไร จะต้องนับเวลายังไง ในหนึ่งยูนิตเนี่ยจะต้องเก็บอะไรบ้าง นะเช่น ผมต้อง